Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน
ครับคลิปนี้นะครับเรามาดูน้อง portoro นะครับสุนัขพันธุ์บีเกิลนะครับ portoro เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นสุนัขที่เจ้าของรักมากๆนะครับโดยเฉพาะคุณแซมมี่นะครับจะรัก portoro มากๆแต่คราวนี้การที่น้องหมาครับแต่ละตัวเนี่ยจะมีความฉลาดเขาจะเริ่มรู้ครับว่าเจ้าของคนนี้รักถึงขนาดไหนยอมถอยเขาขนาดไหนเขาจะเริ่มดื้อครับแต่เริ่มดื้อในครั้งนี้มันก็จะเก็บสะสมไปที่เขาโตนะครับแต่วันนี้ในเมื่อเรารู้แล้วครับว่าน้องหมาเนี่ยเริ่มมีตั้งแง่กับเรามีการท้าทายเรานะครับเราจะมาวิธีการทำให้น้องหมาครับเขารู้ครับว่าเขาไม่ได้เก่งกว่าเราและเขาไม่ได้แน่กว่าเราครับเราต่างหากครับที่ใจแข็งกว่าและเก่งกว่าดูคุณแซมมี่นะครับเดิน leader walk นะครับแล้วก็จะสอนไปครับว่าโจทย์ของเรา portoro ตัวเนี้ยเราต้องดูจังหวะที่ตรงไหนนะครับแล้วเราต้องผ่อนหนักผ่อนเบาให้ได้ครับเพื่อสร้างนะครับ ความน่าสนใจให้เจ้าของครับ เราไปตามชมคลิป portoro พร้อมกันครับ
ฟอร์มนี้สวย ต่อไปนี้นะ ถ้าอยู่ในสายจูงนะครับ ให้อยู่แบบนี้ อย่างนี้คือฟอร์มที่ถูกต้องหูหางตาเป็นวิต่อวิ
อืม
ถ้าเขาโฟกัสอยู่กับเราเขายอมกับเราครับ
อืม
หูต้องเป็นอย่างนี้
อืมอื
นี่คือหูเก็บข้างคอเวลาอยู่กับคุณหูต้องอย่างนี้
ม อืม
แสดงว่าไว้ใจได้มาเชื่อเราในระดับหนึ่ง
<coughs>
นะครับ คราวนี้สิ่งที่เหลือคือ eye contact นี่คือ eye contact
อืมโอ้
มันเชื่อคุณมาก มันรักคุณมาก มันศรัทธาคุณมาก มันจะมองนานขึ้นตามความรู้สึกของมัน
อืม
ไม่ได้แปลว่าคุณต้องมีขนม มองสิถ้าเรามีขนมปุ๊บเท่ากับเราเป็นแค่ food machine มีขนมปุ๊บกิ้งกองกิ้งกองกิ้งกองพอไม่มีขนมปุ๊บ
อืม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 
ไม่มีแล้วเหรอไปแล้วนะ
อืมอืมอืม
นึกออกไหมแต่ถ้าคุณทำให้มันศรัทธาได้ปุ๊บโฟกัสอยู่กับคุณตลอดมันจะอยู่อย่างเงี้ยท่านี้เลย ต่อให้คุณทำอะไรก็ตามต่อให้คุณไม่เล่นกับมันมันก็มองอย่างเดียว
อืม ใช่ค่ะกลายเป็นหอยหุ่นยนต์
ฮะ
<laughs> กลายเป็นหุ่นยนต์ไปเลย
มันไม่หยุดย่อนมัน enjoy your life ไงมันรอว่าเมื่อไหร่คุณจะว่างเมื่อไหร่คุณจะ
อ่าฮะ อืม
happy กับมัน แล้วคราวนี้พอมันมองอย่างนี้ใช่ไหมครับฟอร์มนี้ตลอด
อืม อืม
ของในบ้านคุณจะไม่งี่เง่าคือจะไม่มีเสียหายสองมันจะไม่หายเวลาคุณไปข้างนอกปุ๊บคุณไม่มีสายจูงจนมันชินสิ่งที่มันจะทำคือเดินตามคุณถูกไหม
อ๋อ
คุณไปเควิเรียนไง
อ่า
ทุกคนเนี่ยบอกว่าอยากให้หมาเดินตามแต่เราไม่เคยรู้วิธีการฝึกสมาธิเราไม่ใจแข็งไม่เป็นไอดอลมัน
อืม อืม อืมอืม
แล้วไปข้างนอกอ่ะ
หมาก็หาย
ฮะ หมาก็หายดิเจ้าของไปทางเฮ้ยอุ้ยเด็ก
<laughs> แล้วหมาหายหายจริงๆนะหมา
หายดิ
วิ่งตาม
ใช่ครับแต่ที่เราต้องฝึกอย่างเงี้ยเพราะว่าเราต้องการ
<laughs> เรา
concentrate อยู่กับเราพอ concentrate เราอยู่เยอะๆปุ๊บต่อให้มันเจอหมี่เกี๊ยวเฮ้ยหอมเฮ้ยแม่
<coughs> อ่าฮะ
นึกออกปะ
อืม
เด็ก เฮ้ยแม่เฮ้ยหมาตัวอื่นเฮ้ยแต่แม่นึกไหมมันมีความเคยชินเกิดขึ้นฝึกแล้วต้องให้ชินเมาส์มาประมาณ5นาที
อืม อืม อืม
เราจะเห็นว่า portoro ยังไม่ขยับพยายามจะยกมือนะครับเดินทิ้งมือแล้วก็เดินลากๆไปสวยๆงามๆครับเดินไปเดินไปนั่นแหละ
ยังอยู่เลยครับ หยุด
พยายามอย่ายกมือพยายามอย่ายกมือ
อยู่จะยกมือ
เดินกลับมาที่เดิมอย่างนั้นช่างมันมันเดินสวยมันเดินไม่สวยช่างมัน เพราะเรา จะเอาความเข้าใจของ portoro ว่ามันเข้าใจไหมว่าเดินกับแม่ต้องเดินยังไง
หยุด
กลับที่เดิมพอเราหยุดปุ๊บกลับที่เดิมครับ
กลับไปที่เดิม
นี่คือรถ defense ธรรมดาเนี่ยต้องนับ 60 วิ แต่อันเนี้ยแสดงว่ามันหัวอ่อน แล้วมันยอมคุณแซมมี่นะ
อืม
มันเลยเข้าไปรถ defense eye contact
อืม
ถ้าอยากดูคลิปเยอะๆนะครับ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยให้เป็นกำลังใจกด Subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆ มันๆ ฝึกหมาสนุกๆกันต่อไปครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?